ขอกล่าวก่อนว่ากองทุนบ้านของเราก็เกิดขึ้นเมื่อตอนปี 2544 ซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลที่ให้มีแต่ละหมู่บ้านในการจัดตั้ง อันดับแรกก็คือการจัดตั้งก็มีการรวมสมาชิกค่ะ ซึ่งสมาชิกกลุ่มของเราก็มีอยู่ประมาณ 316 รายจากจำนวน 300 ครัวเรือนในชุมชนนะคะ การจัดตั้งของเรามาณวันนี้ก็ผ่านไป 10 กว่าปีแล้วนะคะ ก็การดำเนินงานของเราก็ถือว่าเป็นกองทุนตัวอย่างในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการดูแลของชุมชน ซึ่งที่ผ่านมาทางชุมชนของเราเป็นชุมชนก็คือเป็นการผลิตผ้าไหม ซึ่งเป็นการผลิตผ้าไหมของเรานี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักของแม่บ้านที่นี่ ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือจะไม่ได้ออกไปทำงานนอกพื้นที่ก็คือทำผลิตผ้าไหม ต่อมาก็มีทางรัฐบาลได้อุดหนุนเงินมาให้เราบางส่วน ก็ซึ่งมีเงินทุนอยู่ประมาณ2.4 ล้านสำหรับทางรัฐบาลอุดหนุนมาให้นะคะ ก็จะเป็นการจัดซื้อเส้นไหม มาเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกและครัวเรือนหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ ก็หลักในการบริหารของเราก็คือ1ก็จะให้แบ่งคณะกรรมการประมาณ 3 คนที่จะดูแลในเรื่องของการจัดจำหน่าย โดยเราจัดจำหน่ายก็คือราคา 1 เราสั่งตรงจากทางบริษัทค่ะ 2 ก็คือเราก็จะเอาราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดจะขายแบบระบบหมุนเวียน หมายถึงว่าสมาชิกท่านใดที่มาซื้อกับกรรมการ ก็จะเป็นการสมมติว่าสมาชิกต้องการ 1 กิโลอันนี้เราจะให้แบบระบบหมุนเวียนก็คือสมาชิกสามารถเอาไปใช้ทอได้ก็คือ 1 อาทิตย์ก่อน ถ้าสมาชิกจะมาเอาใหม่ก็คือต้องชำระอันเก่าก่อน ส่วนราคานั้นเราก็บวกเพิ่ม เพราะว่าเราสั่งตรงจากบริษัท ซึ่งราคามันก็ถูกกว่าท้องตลาดนี่เรามาประชุมร่วมกันวางแผนร่วมกันว่า ผลกำไรที่เกิดขึ้นในการจัดจำหน่ายเส้นไหมตัวนี้ค่ะ คือเราเล็งเห็นความสำคัญหลักๆด้วยกันก็คือ 1 สมาชิกเอง 2 ก็คือชุมชน 3 คณะทำงาน เราก็จะแบ่งหลักๆประมาณนี้ค่ะ ถามว่าอุปสรรคและปัญหาก็มีแต่ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก เพราะว่าในกรณีบางสมาชิกบางรายอาจจะค่อนข้างยากเราก็พยายามหาแนวทางให้เขาเลือก คือ1จากเป็นการหมุนเวียนอาจจะกำหนดให้1 เดือน แต่เราอาจจะทยอยให้สมาชิกส่ง ทยอยสมมติว่าเดือนนี้อาจจะมีบางส่วนก็พยายามตัดไปเรื่อยๆ อันนี้คือทางออกให้กับทางสมาชิกค่ะ 2ก็ช่วยเหลือในเรื่องการรับผ้าจากสมาชิกมาก็ตีเป็นเงิน แล้วก็หักล้างกับเส้นไหมค่ะ
ก็ครั้งแรกเรียนเฉยๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เห็นพ่อแม่ทำอาชีพทอผ้าเป็นรายได้เสริมก็เลยสนใจเพราะว่าทอแล้วเราก็มีรายได้เพิ่มเนี่ยค่ะเราก็เลยทำค่ะ จากที่ไม่เคยทอเลยทำไม่เป็นเลยค่ะก็ เริ่มหัดทีละนิดละนิดไปมันก็เป็นค่ะ
ปกติแล้วทางแม่บ้านทางชุมชนที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทอผ้าไหมเป็นผ้ายกนะคะต่อมาก็ณตอนนี้คือเราได้มาส่งเสริมให้สมาชิกได้เปลี่ยนในการเป็นผ้ายกก็คือมารณรงค์ในเรื่องของผ้าลายของเจ้าฟ้า แล้วก็ต่อมาก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของลายอำเภอ เพราะว่ามันเป็นลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอค่ะ ตอนนี้ก็ส่งเสริมให้สมาชิกได้ทอลายขอเจ้าฟ้าค่ะ